ชุดขบวนขันหมากเศรษฐีมั่งมีทวีคูณที่ท่านเห็นอยู่นี้ เป็นของร้านเจ้าสาวซุปเปอร์ห้วยกรดให้เช่าทั้งหมดเพียง 5,000 บาทเท่านั้น ท่านสามารถไปจัดงาน ชุดขบวนขันหมากเศรษฐีมั่งมีทวีคูณอย่างเลิศหรูอลังการได้ ติดต่อเราได้ที่ซุปเปอร์ห้วยกรดซุปเปอร์การเกษตร เราเทวดานะคะทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ได้อัญเชิญแล้ว อัญเชิญพระอินทร์มาอยู่บ่าซ้าย พระนารายณ์มาอยู่บ่าขวา พระพรหมมาอยู่ตรงหน้า และเหล่าเทวดาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดินได้มา
เสียงโห่เกลียวกราวร้องขันหมากมาแล้ว เสียงแจ๋วละเกินพับผาขันหมากยกมาแล้วเขาจะแต่งกับใคร เอาหยิบผ้าแขกมาสบายเชียงเมื่อได้ยินสำเนียงเสียงเขาโห่ไม่ไกล เอ้าเปิดประตูมองไปชะเง้อแม่ตกกระใจเมื่อเจอขันหมากขบวนใหญ่ จะแต่งกับใครเราพอลานเอ๋ยจะแต่งกับใครเราพอลานเอ๋ยไม่อยากก็บอกให้รู้เลยว่าจะมาเมื่อไร จะเตรียมตัวก็ไม่ทันก็ไหนว่าเงินนั้นมันหายากยังไง ไม่ทันขอก็จะมาแต่งถึงสินสอดให้แพงก็ช่วยหลานไม่ไหว ลูกสาวฉันไม่อยู่ เดี๋ยวนี้เขามีคู่ไปเสียแล้วยอดชายคนมากมาเกอเสียแล้วละลานกลับไปนอนฝันหวานกะ
ตัวอย่างขบวนขันหมากเศรษฐีมั่งมีทวีคูณที่ท่านเห็นอยู่นี้ เพียง 5,000 บาท ท่านสามารถเช่าเราไปจัดเองได้เลย หรือมิฉะนั้นท่านอยากให้เราไปจัดพร้อมทีม organize เพียง 12,000 บาท ติดต่อเราได้ที่ 0818889148 0818889148